สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับ <laughs> เข้าสู่ <laughs> หน้างานเหมา เป็นไผนะพี่น้องนี่
รถไถนะครับ
ไอ้ายสายแล้วมาเรียนน้ำอีกนะครับ
สวัสดีครับ
ฝากซ่องฝากซ่องดังทั้งกาฬสินธุ์น้ำครับผม
คิดฮอด
อันนี้ซ่องดังอุบล อันนี้ซ่องดังไฟเส้หมอหนึ่งเฮ้ย เอทายชาแนลครับผมเรา ตามจังหวัดมาหาอีกนะครับหนางานเมาของเราวันนี้คุ้นทีครับปลูกหญ้าให้มั่ว โอ้ยบาดปลาเมืองดงอีกแบบพี่น้องวันนี้ ลมแตกตุ่มๆอาจจะดีมีแต่เสียงลมแน่นะครับในคลิป มีกองใหม่จะออกสามต้นครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวผมสิให้ตะกล้องผมถ่ายให้ครับวันนี้จ้าง จ้างโดรนมาบินโดยเฉพาะครับ
จะตกตกลงกันบ่บ่ขึ้นเด้
เอาต้นใดเอาต้นใด ฮะ
บ่แน่จะไปขึ้นหาขึ้นก็ไม่ไทยบ่เป็นคนเด้เป็นบ้าแต่บ่
เอาขึ้นกกใหม่ได้บ่
บ่ได้ตกลงกันจังสิมาว่าเดี๋ยวให้ตากล้องผมถ่าย
ปิดปิดโทรศัพท์มันปิดซะก่อน
บ่เดี๋ยวว่าสิฟังลำมันบ่เข้าหรอกบ่มีลิขสิทธิ์
โอ้ ย ยังก่อตกลงกันเนี่ยอะไร
บ่ก็บ่ได้ว่าสิถ่ายให้จักเม็ดเนาะสิมาเว้าใส่กล้องแน่มันเคยปฏิเสธได้
เออก็ต้องทาย ถ้าสันบ่ได้แม่นบ่ ถ้าสันบ่ได้แน่นอน ไปไปเรียบเอาหางสามพิฆาตเอาจัดการ โอ้ยต้องมาลมแห้งแต่พี่น้องวันนี้อาจจะได้ยินแต่เสียงลมแน่นะครับผม อาจจะได้ยินนะครับผมนอกนอกครับนอก
จักสิถ่าย ครับ เนาะ
นอกครับ แม่นบ่ครับ
สั่นสั่นแหน่จักหน่อยครับ
นอกนอกนอกครับ <laughs> สไตล์สไตล์นุ่มเบ็ดแหละ
เอฟ ซี เรามาหลายเลย
พูดพูดพูด
เอฟ ซี สปปลาว
เอาไอ้หงขออัพคลิปนี่
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและไกเอฟซีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเบอร์รถไถซิ่งครับกราบสวัสดีไปยังแฟนเพจเบอร์รถไถกระลานครับผม เบอร์ก็จะมากันแท้ครับ โอ้ แกนอยู่ตัวเดียวก็แท้กันเลย อ้าว โอ้ยมันล่มแท้ ไงเขาเต็มคุ้มตาเหรอ เอางัด โอ้ยถ้าว่าไถบางหันสิงัดมวนอยู่ ห้วยห้วยห้วย <laughs> เขาคือแห้งกว่าเอา โว้ว โว้ว เฮ็ดอยู่หันเราผู้เดียว เบิ่งเบิ่งครับ เปลี่ยนขั้นใหม่ก่อนมาทายขั้นพี่บ้านคือแห้งเถอะเว้ย แห้งบาดอย่าอยู่โอ้ย ไล่กาด เอาผมเมากันหกพันครับ หน้างานทายยากครับวันนี้ แดดกับลมอยู่ทางเดียวกัน อ่ะคุณภาพกล้องก็สิบ่เจ๋วปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับ อ่ะเดี๋ยวพาเอาเบิ่ง น้องส้ม โอ้ลมพักเถอะเนาะ โอ้ แกนหลาย โอ้ เดี๋ยวว่าเบิ่งคันนี้คันนี้เป็นแน่ อืม โอ้โอ้ โอ้แล่นตามเลย ว้า ใส่วงใหม่ เฮ็ดเฮ็ดมันหลอดพระทางนั่น อืม นะ โอ้ยปากก็ลงครับแกนหลาย เบิ่ม ก็ได้ออกแห้งครับต้นซ้ำนี่ว่าแต่ ง่อยโพ่น อ่ะเรียบร้อย